เออ จะให้ซื้อปืนใช่ไหม ก็ได้ อืม มีอะไรเนี่ย หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ลูกโม่นะครับ แล้วก็ P P หกเก้านะครับผม เอา เอา เอานี้ก่อนเลย หกสิบบาท โอเค ช่องแรกนะครับ
Get those radio towers online.
จะเปิดหอเลยนะ
If you don't, I can't get new stock in from the remote villages.
เดี๋ยวฉัน เอาของมาให้
And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
จะ เชื่อเหอะ จะเอาของมาให้เหรอ มีกระสุนยี่สิบสี่นัดนะครับ
Follow me, my friend.
มา ตามมา เอาละ
Here,
นี่แหละ
power comes from the jungle,
พลังตามมาจากป่า
from the island.
จากเกาะ
You must learn the terrain,
และต้อง เรียนรู้สภาพอากาศ
know where to stand at all times.
และต้องเริ่มตรงไหน
Vaas uses the towers to
วัดใช้หอ นี้
map the island and to locate his men.
เพื่อตามหาคนของเขา
Scramblers block access.
แล้วก็บล็อก สัญญาณ
Our people have no use for devices such as these.
ผู้คนของเรา ก็เลยใช้ไม่ได้แต่นาย
But you, you will learn valuable information from them.
นายต้องเรียนนาย ต้องเรียนรู้ว่าจะเปิดมันยังไง
Yes,
นั่นแหละ
scramblers are at the top.
แล้วคือไปข้างบนสูงสุด
Each tower covers a limited area.
หอแต่ละหอจะมีจุดไม่ เหมือนกัน
Climb them all and you will reveal the entire map.
คือไปข้างบนแล้วจะเห็นทั้งโลก โอเค แสดงว่าวาใช้หอ หอปิด ปิดสัญญาณดิ โอเคละ ดูกันเลย ที่ขวาเลย ที่ซ้ายยิง โอเค อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ได้ ได้ ได้ระเบิดด้วย ระเบิด มานี่เลย เออ จะเปิดหอเปิดยังไงนะ เฮ้ย มีซิปไลน์ด้วย
That must be the radio tower.
นั่นหอแน่เลย เงิน ยี่สิบห้าบาท แปดบาท แปดบาทโคตรน้อย โอเค เดี๋ยวต้องเปิดหอก่อน ผมขอปรับภาพไม่สวยนะ เพราะถ้าเกิดปรับภาพสวยนะ มัน มันจะทำให้ frame rate ร่วง แล้วก็ตอนอัดอ่ะ มัน มันจะ lag ไง ภาพไม่สวยขออภัยนะ ปีนหอนะครับ สูงมาก แป๊บนึง แป๊บนึง เสียงอะไร เฮ้ย งู งูนะครับ เออ มาทำอะไรเนี่ย โอเค กระสุน การ์ดนะครับ เงิน โอ้โห Jason ระวังนะ ทางนี้นะครับ ครับ อะไรเนี่ย ทำไมแต่เช้าแล้วอ่ะ Jason เราระวังนะเว้ย โห map map สวยเหมือนกันนะ เนี่ย
Don't look down.
อย่ามองไปข้างล่าง รู้แล้วรู้แล้ว ทางไหนเนี่ย มีบันไดนะครับ โอเคแป๊บนึง Jason ใจเย็น อุ้ยนี่ไง การ์ดอีกแล้ว ยี่สิบบาท ครับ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  โอเคมาเปิดหอกันเลย เปิดหอจะได้เก็บของแล้วก็ จะได้แผนที่โอเค มา แงบแงบ อืม นะ แงบ เรียบร้อย โอเค มีของให้เก็บด้วย ตรงนี้ เหมือนโบสถ์เลย อันนี้ หมู่บ้านการน้ำ เรียบร้อย
I'm not getting back down that way.
ไม่อยากกลับไปทางนั้นเหลือเกิน zipline ครับ spacebar ครับ เพราะว่าเกมนี้ภาพก็สวยเหมือนกันนะถึงแม้เก่าแล้วเราก็เถอะ โอเค
Nice ride, huh?
อ่ะเจ๋งใช่ไหม
It's done.
เสร็จแล้วครับ
Good.
อ้าวบั๊ก
Show me a map.
โอเคเอาแผนที่มาให้ดู เกมเกมบั๊ก <laughs> กด M เปิดแผนที่ เกมบั๊ก
You see,
เห็นไหม
everything you need to know has been revealed by the radio tower.
ทุกอย่าง ต้องเปิดล็อกโดยหอ
Shops,
ราคากับเซอร์ไพรส์
adventures. The island calls to you.
เกาะนี้ ต้องการนาย แล้วก็เหมือนเธอแหละ
And, like you, Jason,
Jason
the shopkeepers are from the outside.
พวกขายของจากร้านข้าง นอกต้องใช้
They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free.
หอเพื่อ ที่จะทำ ธุรกิจขายของ แล้วก็ อาวุธจะฟรีก็ต่อเมื่อเปิด
A true warrior must hunt.
หอ
It is the natural order of things. Look at the map.
โอ้โหหลายที่เลย
Select your hunting ground.
โอเคเดี๋ยวต้องไปล่า สัตว์นะครับ
Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail,
ไปหาหมูป่า
not nature.
Here.
Now,
เอาล่ะ
if you want to save your friends,
ถ้าเกิดอยากช่วยเพื่อนใช่ไหม
you must know the jungle.
จะได้ เรียนรู้เรื่องป่า
Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment.
หนังสัตว์แล้วก็หนังสัตว์จะให้ เอาอาวุธ ได้มากขึ้น
Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses and memory.
ต้นไม้ สามารถทำยาได้ แล้วก็
Go.
เพิ่มความสามารถไป เลย
Return to me once you have mastered the jungle.
กลับมาฉันก็ต่อเมื่อ
What does that mean? What am I supposed to do?
เรียนรู้ป่า
Listen to your instincts.
ผมต้องทำอะไร ต้องใช้สัญชาตญาณ โอเค เดี๋ยวขอไปซื้อปืนก่อน ต้องซื้อปืนก่อนนะครับ เออเหนื่อยอะ ทำไมมีหน่วงเนี่ยแป๊บนึงโอเคได้แล้ว คือตอนอัดอะผมกลัววิดีโอมันแหลกไงผมก็เลยปรับต่ำหน่อย อุ้ยมีลิงด้วย
Hi.
สวัสดี ดูซิมีอะไรบ้าง ปืนลูกโม่นะครับ เฮ้ย มีสกอร์เปียนด้วย ลูกซองนะครับ เอ เค อันนี้ ใส่กล้อง แมกกาซีน โอ้โห มี มีของเล่นให้เยอะเลยนะครับ เฮ้ย มี อาร์ พี จี ด้วย อาร์ พี จี โคตรแพง ลูกกระสุนกับกล้อง เอากระสุนก่อนดีกว่า โอเค อันแรก มา
Ka kite.
ลาก่อนนะ เราต้องไปล่าสัตว์นะครับผม เมื่อกี้เห็นต้นไม้ใช่ไหม เนี่ย เงียบ ที่จริงของผมก็แรงนะ แต่ว่าคือผมกลัวอัดแล้วมันแหลกไง ก็เลยขอปรับต่ำแป๊บนึง กระสุน การ์ด ระเบิด แป๊บนึงนะ โอ้โห มีของแปดชิ้นนะ เดี๋ยวขายก่อนดีกว่า เดี๋ยวกลัวจะเก็บอะไรไม่ได้ไง แป๊บนึง ขายของก่อน พิกเซล ร้อยกว่าบาทนะครับ ผม
Would you like to buy?
จะซื้ออะไรดี ไม่ผมมาขายของ ไม่ได้มาซื้อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเกมสมัยใหม่มันต้องเอาภาพสวยไว้ก่อนนะ คือที่จริงภาพไม่สวยมันก็โอเคนะ นี่ขนาดปรับต่ำแล้วเนี่ย ยังภาพยังสวยเลย โอเค กด W ขับไปข้างหน้ากด S เบรก เอ ดี เลี้ยว Space Bar เบรกมือ เปลี่ยนที่นั่งกด C โอเค รีบไปกันครับ ไม่เอาอ่ะ เดินดีกว่า น่าจะ น่าจะใกล้ๆแล้ว ขับรถเสียเวลา อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มีกวางด้วย ดูดิครับท่านผู้ชม ป่าเกมนี้สร้างสวยเหลือเกินนะครับ ถึงแล้ว
Bring back plants
โอเคต้นไม้
and animals.
แล้ว ก็
Which ones?
สัตว์ ตัวไหนล่ะ ต้องเอาใบไม้สีเขียวนะครับ เนี่ย โอเค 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 นี่อันนี้ อันนี้พอแล้ว เฮ้ย หมูป่าเหรอ ใบไม้สีฟ้านะครับ ขอดูก่อน จะหาใบไม้สีฟ้าตรงไหนอะ แป๊บนึงนะ นั่นเนี่ยหมูป่า นี่ทางนี้ทางนี้ กด F อย่า อุ้ยหมูป่า หมูป่าปีนปีนกำแพงได้ด้วย นี่ทางนี้ เอาหินขว้างเนี่ย เฮ้ย รอก่อนดิ เฮ้ยไม่รอกันเลย อืม อืมอุ้ยอุ้ย อุ้ยเละป้า
Yes.
เรียบร้อย
I've got you.
ตายแล้วเว้ย โอ้ยเจ็บ แป๊บนึง โอ้ย ใบไม้สีฟ้าจะหาตรงไหนเนี่ย ต้องตามหาใบไม้สีฟ้าก่อน ส่วนใหญ่มันชอบอยู่ในทะเล นั่นแหละ จะมีจระเข้ไหมเนี่ย อย่าเว้ย เนี่ย ไปแล้ว หมูป่า เมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะสองตัวใช่ไหม ไหนหน้า เฮ้ยไหนไหนไหน เฮ้ยมานี่ก่อน นี่ ไปไหนไปไหนไปไหน มานี่ก่อนมานี่ก่อน เฮ้ย แหละ ดีโหลดซะ โอเคครับ เฮ้ยมีตัวด้วย Fast travel กด M แล้วกดตรงนี้ อ่าเรียบร้อย ไปหา Dennis นะครับ แป๊บนึงหาของก่อน ลูกซองนะครับผม ปืนก็เยอะเหมือนกันนะ ที่จริงมีเกมอีกตั้งหลายเกมนะที่ผมจะเล่นนะแต่ว่าคือการ์ดจอไม่ถึงไง ก็เลยไม่รู้จะเล่นอะไรดีอ่ะ โอเค fast travel กด M กดสัญลักษณ์แล้วก็กดคลิกซ้าย มา
Dennis,
Dennis
I've got the plants and animals.
ตายแล้ว
Good.
ดี
Then bend nature to your will.
เอาละเอาผสมกันซะหน่อยจะสอนให้
I will teach
โอเคครับนะครับ
you. Now use the plants you found
เอาละ
to craft two syringes.
สร้างยาซะ คลิกซ้าย เรียบร้อย สร้างกระเป๋า อะไรเนี่ย
Good,
อ่าดีมากเจ
Jason. You may even find more powerful plants out in the woods,
สัน เรียบร้อยนะครับ
if you are lucky. Now, use the skins of the animals you killed
โอเค ต้องไปฆ่าหนังสัตว์ตัว
to enlarge what you can carry.
อื่นถ้าอยากได้อะไรเพิ่มอ่ะ
Crafting will allow you to carry more weapons,
การสร้างพวกนี้จะทำให้สามารถเอาของไปได้เยอะขึ้น
money, loot, and syringes. Yes. One last thing,
อ่าเรียบร้อย
the tattoo on your arm.
ยันที่แขนนั่นเป็นสัญลักษณ์
It is a sign that you are special,
ที่ สำคัญมาก ของนาย
that you have the soul of a warrior.
เป็นจิตวิญญาณของนักรบ
You progressed along the path.
เราต้องผ่านทางไปเรื่อยๆเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้เห็นเองว่าทำยัง
Let me show you how to add to them.
ไง
With each tattoo, a skill is mastered. You can choose to learn skills in three different areas.
skill โอเค
Now, I will teach you the takedown.
เอาละ ฉันสอนให้ takedown นะครับ
It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tattoo will grow.
อ่าเรียบร้อย กด F
Choose another.
ยันจะได้เยอะขึ้น ถ้าเกิดได้ skill เยอะขึ้น อันนี้อะไรเนี่ย ความระเบิดนะครับ
You have done well, Jason.
อ่า ดีมากเจสัน วิ
The tattoo.
ยัน เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวเราจะขับรถไปใกล้ๆฐานอามารากินะ เรามีคนอเมริกันคนหนึ่ง มาด้วยกันดิ ไปเนี่ย ไม่ลิซ่า
Lisa!
เวนเอ้ย
We, we have to get her back.
เราต้องไปเอาเธอกลับมา
Come,
มาเร็ว
follow.
ตามฉันมา โอเคขึ้นรถ ไป
What's this outpost they've taken Lisa to?
แล้วมันจะไปที่ไหนกัน เนี่ย
The outposts are strongholds found throughout Rook Island.
มันเป็น มันเป็นค่าย
Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
ในลุกไอแลนด์น่ะ กลุ่มของ วัดคุมที่นั่นอยู่
So we're heading into a fight.
เราก็จะไปสู้กันเหรอ
Yes, a worthwhile one.
ใช่
Rescuing your friend will kill two pigs with one stone.
ไปฆ่า เพื่อนแล้วก็ ฆ่าหมูสองตัว ด้วยก้อนหินก้อนเดียว
We are at war with Vaas.
พวกเรากำลังต่อสู้กับ
Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island.
วาส การเอาค่าย มาเป็นกุญแจสำคัญที่จะ
We conquer one for the Rakyat, the area becomes safer.
เอาเกาะกลับมา
This means faster travel for everyone.
โอเค
New opportunities to develop your skills as a warrior.
เดี๋ยวเราจะไปเอา เอาค่ายคืนนะครับผม
Who's in the truck?
ใครน่ะ
Rakyat warriors, the true Rakyat,
พล ยัตอ่ะ เป็นชนเผ่า
who live at the heart of the island.
พวกเขาอยู่ที่ศูนย์กลาง ของเกาะ
The Tatau will help them to trust you.
ยัน จะทำให้พวกเขาเชื่อนาย
Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends.
ผม ขอบคุณที่นะที่คุณช่วยผม ผมจะช่วยลิซ่าแล้วก็เพื่อนของผม
My brother.
แล้วก็น้องชายของผม
This is the only way to get them back alive.
นี่คือทางเดียวที่จะพาพวกเขากลับมาอย่างมีชีวิต
You escaped the slave camp.
การหลบหนีของนาย
You survived.
นายรอด
It is time to fight.
ตอนนี้ถึงเวลาที่ต่อสู้แล้ว
We are all equal, Jason.
เรามีสิทธิ์เท่ากันนะ
The difference lies in those who do not act.
Jason
That is the difference.
โอเค ถึงแล้ว
<sighs> All right,
เอาละ
let's do this.
เอาก็เอา
Like you, I was once a stranger here.
อ่า ที่เขาเขาเป็นคน แปลกหน้ามาก่อนนะ
You are not alone, my friend. We will wait for you to begin the attack.
ทำไม่อยู่ คนเดียวหรอก Jason โอเค เดี๋ยวเราจะรอนาย Jason เดี๋ยวนี้ให้ยันมาแล้ว ตอนนี้เราต้องสู้ โอเค เดี๋ยวผมจะจัดขาเข้าไปนะครับ
Lisa, I'm coming.
ลิซ่า ทำมาแล้ว อุ้ยหมา ไม่มีหมาด้วย กด Z นะครับเอาซ่องมาเกาะเอากล้องมาส่อง นั่นนั่นไงหนึ่งล็อกไวเลอร์ซะด้วยครับผู้ชม เฮ้ยกดผิด กดหนึ่งกดอาวุธกด X เพื่อ ปรับ กด สี่เพื่อคาน ล็อกไวเลอร์นะคุณผู้ชม จัดการหมายังไงอะ มีไซลิงไซลิง เฮ้ยเนี่ยชอบเก็บอาวุธ หนังแพะนะครับ ขอตังไซลิง กระสุน มีให้คราฟเยอะเลย เฮ้ยมีช่องเก็บธนูด้วย เอาไงกับหมาเดียว
Ah, fucking rebels!
เฮ้ย หนึ่งตัวหนึ่งตัว
Let them keep this shithole!
มีกี่ตัวสี่สี่ตัวใช่ไหม สี่ตัวท่านผู้ชม มีหมูด้วย เฮ้ยสี่ตัวนี่หว่า
I'm sick of this place. This island and everyone on it can barely handle.
แป๊บนึงแป๊บนึง มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยหมาหมาหมาจะตามดิ โอ้โห มาเร็วมาเร็ว เร็ว เฮ้ยอย่า เอาข้างนอกก่อน ไม่มาต้องตามด้วยเนี่ย โอเคเดี๋ยว มาตอนนี้ก่อนนะครับ สเตลไม่แตะหรอกครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยหมู
Interesting.
อุ้ยอุ้ย มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว ทางนี้ทางนี้
Came from over there.
มาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ยอย่า เฮ้ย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 อย่าอย่าไม่มีอะไร อย่า อ้าวเวละ อุ้ย อ่ะ พิซซ่าทำมาแล้วโอ้ย ไปหมาหมา เฮ้ยเย่ สเตลแตกจนได้ โอ้ โอเค
Lisa, where are you?
ลิซ่าอยู่ไหน อุ้ยอะ โดดิโดโดดิโด โดดิโดโดดิโด โดดิโดโดดิโดดิโด skill นะครับ เออ ดีเลือดเร็วขึ้น ลด damage จากระเบิด สไลด์ได้ เอ้ย อันนี้กว่า โดดิโดโดดิโด ยี่ โดดิโดโดดิโดโดดิโด ทำไมต้องร้องโดดิโดโดดิโดด้วย โดดิอุ้ย โดดิโดโดดิโด ไหนเดี๋ยว นี่กัน โอเค
Everything's gonna be okay, Lisa!
ทุกอย่างจะโอเคลิซ่า
All gone!
พวกมันไปแล้ว
Safe!
ปลอดภัยแล้วเว้ย เอา
She's not here.
เธอมาอยู่นี่
The outpost near Amanaki is under attack.
ค่ายตู่โจมตีอ่ะ แล้วคนในคุกนั่นไปไหนพวกเราเสียเธอ เธอหลบหนีไปตรงทางทางตะวันออก เดี๋ยวพวกเราจะบอก
She escaped.
เธอหลบหนีไปแล้ว ไม่ใช่ดิหนีไปทางทิศตะวันตก
Jason, you are worthy of the tattoo.
Jason คุ้มดี กว่า
Worthy to walk the path of the warrior.
คุ้มที่ค่าที่จะเดินไปที่ทางของนักรบ
We found one of your friends at the colonist's house.
เราเจอเพื่อนนายหนึ่ง คนที่โคโลนิส
Doctor Earnhardt to the west.
ดรเอ็นนาดอะอยู่ทางตะวัน ตก
But do not worry, it is safe there.
แต่ไม่ต้องห่วงหรอกมันปลอดภัย
The doctor will be waiting for you.
เดี๋ยวหมอจะรอนายแน่ ตะวันตกเหรอ
Did he tell you which friend?
คนไหนเหรอ
No, but we will keep continuing our search for the others.
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเขา ก็พยายามจะหาคนอื่นนะ
I will radio you if we hear more.
แต่ฉันติดต่อ มาถ้าเกิดได้ข่าว
Keep your head up, Jason.
ตั้งแต่เจสัน
The tribe is very impressed with you.
คนในกลุ่มนี้ดีใจกับนาย โอเค ค่ายนะครับ มีมีห่ออีกตั้งหลายอันเลย โอเคเดี๋ยว เข้าก่อน อะไรเนี่ย memory card นะครับ ขายของก่อนดิ มีอะไรให้ซื้อไหม อันนี้น่าใสแต่ว่าแพงไปหน่อย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวขอบอกแค่นี้ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดแปลผิดหรือแปลพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ